จุกาแมวบางปะโอนจ้า วันนี้โมนาก็ พาเพื่อนเพื่อนพี่น้องมาอยู่กับ สวนร่มรื่นสวนบอนสีน้อยๆของโมนาอีกแล้วจ้ะวันนี้จะพามาดูบอนกระถางโมนาจ้ะบอนที่ บอนสีที่โมนาชอบโมนารัก <laughs> เป็นพิเศษจ้ะที่ได้มาเนาะก็ อยากทำให้เป็นกระถางใหญ่ๆโชว์พวงใหญ่ๆจ้ะอยากเป็นอยากเป็นบอนกระถางใหญ่ๆใบเยอะๆสวยๆจ้ะเลยเอาจากกระถางน้อยแยก แยกไปไว้กระถางใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้โมนาก็มีอยู่ มีอยู่หลายต้นเลยจ้ะทั้งที่โมนาสะสมมาซื้อมาด้วยแล้วก็ มีท่านผู้ใหญ่ใจดี คนที่ใจบุญสุนทานเนาะเขาก็ ส่งมาให้โมนาเปล่าๆเนาะ ส่งมาให้ฟรีๆจ้ะโมนาก็มีอยู่หลายต้นแล้วจ้ะตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเนาะว่าโมนามีต้นอะไรเด้งเนาะ ไปอยากให้เพื่อนๆดูอยากอวดเพื่อนๆจ้ะ ไปดูกันเลยเนาะ จ้านี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้นจากกรุงเดนมาร์กเนาะของโมนาที่โมนาถ่าย ให้ดูประจำเนาะนี่จ้ะ ใบใหญ่จ้ะ ใบใหญ่กว่า <laughs> ฝ่ามือโมนาเนาะอันนี้อีกต้นหนึ่งจ้ะคือเขาต้นหัวนี่ต้นนี้คือเขาพัก พักหัวไปจ้ะเขาเขาจะเป็นบอนหัวจ้ะถึงได้ยอดตัวใหญ่ใหญ่อย่างนี้เนาะถ้าเป็นบอนผ่ามันจะเป็นต้นน้อยๆเนาะเพื่อนๆนี่จะเป็นบอนหัวเขาจะออกมา หลอดใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่โมนาก็เลยอยากทำเป็นบอนบอนกระถางจ้ะบอนบอนพุ่มเยอะๆจ้ะโมนาก็เลยแยก ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะนี่แดดร้อนสุดๆเลยจ้ะ แดด แดดร้อนจัดเลยจ้ะเพื่อนๆโมนาก็ทำสแลมเนาะแล้วก็ เอาต้นไม้โมนามาไว้ในนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่แหละก็นี่ก็จะเป็นกระถาง ที่โมนาอยากทำเป็นพุ่มเป็น พุ่มใหญ่ๆกอใหญ่ๆจ้ะโมนาก็จะเอาหกหลุงแล้วก็ นี่เป็นอีเหนาจ้ะอีเหนานี่ก็เริ่ม แตกหน่อมาแล้วจ้ะส่วนหกหลงนี่ก็ ออกมาสองใบแต่ยังไม่กัดสีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบเก่าเขาจ้ะต้นนี้โมนาซื้อมาร้อยห้าสิบบาทจ้ะที่โมนาลงทุนซื้อมาเนาะคืออยากได้มาก ร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่ ต้นเดียวนะร้อยห้าสิบบาท ส่งมาไม่มีเช้าไม่มีเหี่ยวเลยจ้ะนี่โมนาเอามาใส่กระถางนี่เนาะเพราะจะให้ทำให้เขาเป็นพุ่มจ้ะมีอยู่สามอย่างเนาะ นี่อันนี้ก็กำลังจะแตกใบมาเนาะจากกรุงเดนมาร์กโมนามีเยอะจ้ะโมนาขยายไว้เยอะผ่าไว้เยอะเลยจ้ะอยู่ทางนู้นเนาะ เต็มเลยจ้ะจากกรุงเดนมาร์กเนาะ เยอะจ้ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่โมนาสะสมได้จ้ะทั้งมีทั้งขายโอ้ทั้งซื้อ ซื้อมาแล้วเขาให้มานี่ต้นนี้คือเขาให้มาเนาะนี่ ปะแป้งชาวน้อยปะแป้งนี่ คือเจ้าของเขานี่ ปลูกไว้กลางแดดเลยจ้ะปลูกไว้ข้างรั้วริมถนน โมนาขึ้นรถไปส่งนักเรียนทุกวันโมนาเห็นนี่คือเขาอยู่ข้างถนนเลยจ้ะโมนาก็เลยอุ้ย อยากได้จ้ะก็เลย ขอซื้อเขาเนาะเขาก็ไม่ขายจ้ะมันเยอะต่อเยอะมันเป็นกองเลยจ้ะเขาก็เลย ขุดไห้เนาะนี่อันนี้ก็ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ก็ ไปขอเข้ามาจ้ะ ไปขอซื้อนั่นแหละทั้งหมดนี่โมนาก็ไม่กล้าขอเขาเปล่าๆดอกก็ไปขอซื้อเขานั่นแหละแต่คือเราขอเขาซื้อเขาไงไม่ได้ขอเปล่าๆเนาะคือขอซื้ออย่างเงี้ยนะ แต่เขาก็ไม่ขายเนาะ <laughs> ความเป็นบ้านเดียวกันเนาะคนธรรมดาแหละเนาะคนบ้านเดียวกันโมนาก็เกรงใจโมนาก็เอาเงินไป เขาก็ไม่เอาเนาะเขาก็ให้มาจ้ะนี่ นี่แหละที่เป็นบอนที่ได้มาจ้ะ สองอย่างนี่เนาะ นอกนั้นก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อมาเนาะ นี่ก็อันนี้ก็คุณพี่พักขมลให้มาจ้ะต้นนี้นะ อันนี้ของคุณยายพินจ้ะต้นนี้ก็ซื้อมา จ้ะนี่ อันนี้ก็ ของยายพิน สงสัยจะเป็นของยายพินจ้ะ ต้นนั้นก็แน่นอนเลยเป็นของยายพินเนาะหนุมานจ้ะแต่ต้นนี้โมนาได้มาเหมือนกัน ต้นนี้โมนาก็ได้มาจ้ะ ไม่รู้ว่าได้มาจากเจ้าไหนเลยจำไม่ได้เลยจ้ะคือเขาพักหัวใบพักใบ แล้วเขาโผล่มาใหม่จ้ะ นี่แหละ เนาะ อันนี้ก็ซื้อมาของยายพินจ้ะ อันนี้คนพี่พักกมลให้มาเนาะนี่เพชรพันล้าน คือต้นนี้ถ้าโมนาถ้าคุณพี่ไม่ให้มาก็ โมนาไม่มีปัญญาซื้อหรอกจ้ะนี่ต้นน้อยขนาดนี้ก็อยู่ในระหว่าง ราคาสามร้อยถึงห้าร้อยบาทจ้ะนี่ เขาขายกันเนาะคือใบเขายังไม่กัดจ้ะถ้าใบเขากัดเต็มที่เขาจะเป็นลวดลายเหมือน เหมือนต้นนั่นเลยจ้ะลายสีแดงๆสีชมพูอย่างนั้นเนาะ นี่ตอนนี้ใบใบน้อยเขาจะเขาเลยยังไม่กัดเนาะ เลยมะนาวเอามาย้ายมาไว้กระถางใหญ่ไว้เลย ให้เขาเป็นต้นใหญ่ไว้เลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็ น้องผู้ชายส่งมาให้จ้ะไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรเนาะ ส่งมาให้เป็นหลอดมาเลยเนาะเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวมันถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้ะ ก็โมนาก็มีอยู่แค่นี้จ้ะนี่ก็สวน บอนสีโมนาเนาะ ก็มีชวนชมอยู่ สี่ต้น ของโมนาเองจ้ะที่ซื้อมา แต่นี่จะทำสาวเขาก็ได้ยอดออกมาใหม่เนาะ สี่ต้นห้าต้นจ้ะห้าต้นก็ต้นนี้ดอกสีชมพูจ้ะ นี่แหละก็เป็นสวนน้อยๆของโมนา สวนบอนสีจ้ะก็มีไม้ดอกอย่างอื่นด้วย นี่จ้ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจ้ะอันนี้ก็ได้มาจาก ยายพินจ้ะ กระถางเดียวกันแล้วมันโผล่มาโมนาก็เลยจับแยกจ้ะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่โมนาแยกไว้เนาะเป็นเดนมาร์ก แล้วก็ฮกลงฮกลงมุมรู้สึกว่าจะผ่าได้หลายต้นจ้ะ เพราะว่าเป็นที่ของยายส่งมาตอนช่วงยายส่งมาให้เปล่าๆนั่น เยอะจ้ะก็เลยมันยุบยุบหัวไปยุบ ก็เลยโมนาผ่าจ้ะก็เลยได้ นี่อันนี้จะเป็นช้างเผือกจ้ะผ่าได้ ได้หลายต้นอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นสาวน้อยจ้ะสาวน้อยปลาเปงต้นต้นน้อยๆเนาะ จ้ะนี่แหละที่โมนาผ่าไว้ได้เนาะก็รอดูอีกสักประมาณ เดือนสองเดือนว่าเขาจะ ใหญ่กว่านี้ไหม จ้ะ นู่นอันนั้นก็เป็นหลอดของเดนมาร์กจ้ะ เนาะเอามาให้เพื่อนดูหลายอย่างอยู่จ้ะมี อ่าลิ้นมังกร ลิ้นมังกรแคระก็มีจ้ะแล้วก็ต้น อ่าต้น หน้าวัวจ้ะว่าจะแยก รู้ว่าจ้ะถ้ามันออกหน่อมันน่าก็จับแยกให้มันได้ หลายๆต้นจ้ะเผื่อใครอยากได้เนาะนี่จ้ะอันนี้เป็นหน้าวัวที่หมอนาแยกออกเนาะ กำลังใบสวยเลยจ้ะฟอร์ม ฟอร์มกำลังสวยเลยนี่จ้ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น แก้วสารพัดนึกจ้ะโมนาแยกไว้ได้สองต้นเนาะนี่ อันนี้นั่นก็จะเป็นต้นแม่เขาจ้ะต้นใหญ่โมนาได้มา กระถางละห้าสิบบาทจ้ะมาทั้งกระถางนั่นเลยนะ กระถางใหญ่นั่นนะ <laughs> ห้าสิบบาทเนาะซื้อกระบาลเองถ้าซื้อมาแบบนี้สบายใจหน่อยจ้ะเขา เองจ่ายเงินเนาะแล้วเขาก็ขายมาเนาะ ดีกว่าเขาให้มา <laughs> เกรงใจเขาเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นมังกรแคระเนาะ ก็อันนี้ก็ซื้อมาจ้ะ ซื้อมาในราคา ยี่สิบบาทแต่ตอนนั้นต้นน้อยกว่านี้เนาะมนาก็เอามาปลูก ก็รอให้เขาแตกหน่อจ้ะค่อยเอาหน่อเขา ค่อยเอาหน่อเขาเนาะแล้วเอามาปลูกเนาะเพื่อน จ้ะ ก็พามาดูสวนเนาะวันนี้เนาะของโมนาก็มีอยู่แค่นี้จ้ะที่ให้ดูเนาะ ก็เริ่มสะสมไปเรื่อยๆต้นแพงๆก็ อยากได้จ้ะแต่ว่าไม่มีเงินเนาะก็จะเก็บเงินจ้ะเอาสัก จะเอาสักต้นหนึ่งจนได้แหละจ้ะ <laughs> เก็บเงินเนาะ จ้ะ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามา ดูคลิปให้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ โมนาทำคลิปต่อไปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า